สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับดิฉันสุพิชยาจัญญารัตน์นะคะในช่วงเวลาแบบนี้กับทุกออนไลน์เช่นเคยค่ะที่จะนำเรื่องราวเตือนภัยมาฝากคุณผู้ชมกันแต่ในสัปดาห์นี้นะคะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนเพราะเป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะแน่นอนค่ะว่าเมนูที่ดิฉันจะพูดต่อไปนี้นะคะคงเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนั่นก็คือหอยแครงลวกนั่นเองนะคะหลายๆคนบอกว่าการรับประทานหอยแครงนะคะบางคนนิยมรับประทานแบบโชกเลือดแล้วก็นำไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะคงเป็นเมนูที่โปรดปรานแล้วก็เรียกได้ว่าอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวแต่เมนูนี้ค่ะคุณผู้ชมนับว่าไม่พึงประสงค์ซะแล้วนะคะเนื่องจากว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีกระแสข่าวบนโลกออนไลน์นะคะคุณผู้ชมบอกว่าการรับประทานหอยแครงนะคะอาจจะทำให้ช่วยไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งได้นั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะคะจะเป็นอย่างไรวันนี้ทุกออนไลน์นะคะไปไขประเด็นนี้มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วค่ะทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบไปสอบถามประเด็นนี้นะคะกับทางศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนานาชาติถามคุณหมอค่ะคุณผู้ชมว่าการรับประทานหอยแครงนั้นสามารถไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งได้หรือไม่ซึ่งทางคุณหมอบอกนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะและที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีข้อมูลงานวิจัยใดๆนะคะที่ออกมายืนยันว่าการรับประทานหอยแครงนั้นเสี่ยงกับการไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งค่ะแต่การรับประทานหอยแครงหลายๆคนที่ชอบรับประทานแบบโชกเลือดนะคะให้ระมัดระวังการติดเชื้อของแบคทีเรียที่อาจจะมากับหอยแครงได้นั่นเองค่ะ โดยเชื้อแบคทีเรียนะคะคุณผู้ชมที่ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษที่อาจจะมากับหอยแครงได้นะคะนั่นก็คือเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าวิบริโอนะคะซึ่งเชื้อตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าสามารถทำให้ติดเชื้อทางเดินอาหารได้นะคะถ้าหากเรารับประทานแบบสุกๆดิบๆแต่สำหรับคุณผู้ชมบางท่านนะคะที่ยังสงสัยว่าแล้วการรับประทานหอยแครงนั้นเสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งได้หรือไม่จริงๆถ้าเรารับประทานหอยแครงแบบเพียวๆนะคะสามารถรับประทานได้ค่ะแล้วก็ไม่เป็นโรคมะเร็งแน่นอนแต่ถ้าหากเรานำหอยแครงนะคะไปรับประทานควบคู่กับอาหารบางประเภทอย่างเช่นอาหารที่เป็นประเภทของหมักของดองค่ะอาหารประเภทนี้นะคะคุณผู้ชมให้รู้เอาไว้นะคะว่าเป็นอาหารที่ไม่ควรรับประทานควบคู่กับหอยแครงค่ะเนื่องจากว่าลักษณะอาหารดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมมีสารอยู่ประเภทหนึ่งที่ชื่อว่าไนโตรโซคอมพาวด์หรือ NOC ซึ่งสารตัวนี้ค่ะสามารถเข้าไปกระตุ้นเชื้อมะเร็งภายในกระเพาะอาหารของเราได้นั่นเองค่ะเห็นแบบนี้นะคะบางคนบอกว่าจะไม่รับประทานหอยแครงแล้วซึ่งจริงๆเรายังคงสามารถรับประทานหอยแครงได้นะคะคุณผู้ชมให้ระวังแต่ไม่ควรระแวงค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางด้านนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนานาชาติทางคุณหมอนะคะก็ได้ยืนยันว่าหอยแครงนั้นเป็นอาหารที่จัดอยู่ในอาหารประเภทที่ให้แร่ธาตุในปริมาณที่สูงมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีประโยชน์และไม่เป็นอันตรายแน่นอนหรือเสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งแน่นอนนะคะแต่ถ้าหากใครที่จะนำไปบริโภคก็ขอให้ผ่านกระบวนการการปรุงสุกก่อนค่ะ
จะมีเชื้อแบคทีเรียที่เรียกวิบริโอก็ได้นะครับหรือเชื้ออื่นๆก็ได้ที่ทำให้เกิดเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินอาหาร ในส่วนเรื่องของมะเร็งเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องดูครับเพราะมะเร็งมีหลายปัจจัยนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบกินหอยแครงแล้วเป็นมะเร็ง เพราะอันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยที่ฟันธงลงไปชัดเจนนะฮะเพียงแต่ว่าทางที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าคอยระวังเรื่องความดิบความสุกของมันมากกว่า กลุ่มของอาหารนะครับบางประเภทที่เราอาจจะต้องคอยระวังเอาไว้คือระวังแต่ไม่ต้องระแวงหรือไม่ต้องตระหนกเกินไป นั่นก็คือพวกของหมักของดอง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งนะครับแต่ว่าจากการศึกษาจากที่ไปทบทวนดูงานวิจัยหลายๆชิ้นเนี่ยบางชิ้นนะครับก็บอกว่ามันมีอิทธิพลในการเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งในทางเดินอาหารโดยเฉพาะกระเพาะอาหารได้เพราะว่าในของหมักดองพวกนี้เนี่ยนะมันจะมีสารกลุ่มที่เรียกว่าเป็น nitroso compound หรือจำง่ายๆว่า NOC
คุณผู้ชมคะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับประเด็นที่ว่าการรับประทานหอยแครงนั้นเสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งหรือไม่นะคะก็ได้รับคำยืนยันชัดเจนจากคุณหมอแล้วนะคะว่าเราสามารถรับประทานได้ปลอดภัยไม่เสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งแน่นอนแต่ถ้าหากจะเอาไปบริโภคกันก็ขอให้บริโภคแบบว่าที่นำไปปรุงสุกแล้วดีกว่าจะได้ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยชอบทานแบบว่ายังมีเลือดอยู่นะบอกว่าอร่อยแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และทั้งหมดคือทุกออนไลน์ที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้นะคะส่วนสัปดาห์หน้าดิฉันจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอย่าลืมมาติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ